สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาภรณ์ รักจุ้ย ชั้น ม หกทับสาม เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อ พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบเอ็ด ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่น โดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าว อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุข มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่น อันมีลักษณะเป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ แก่ผู้รับข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ โดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับสามารถบอกเลิก หรือแจ้งความประสงค์เพื่อปฏิเสธตอบรับได้โดยง่าย มีโทษปรับไม่เกิน สองแสน บาท ตัวอย่าง ตัวอย่างเช่น การส่งอีเมลขยะที่แอบอ้างว่าเป็นแหล่งอื่น หรือการส่งข้อมูลจำนวนมากไปยังบุคคลอื่น โดยไม่เปิดเผยว่าใครเป็นผู้ส่ง ทำให้ผู้รับเกิดความรำคาญ การโพสต์หรือฝากข้อความโฆษณา สินค้าหรือบริการในหน้าโซเชียลมีเดียของผู้อื่นซ้ำๆ โดยเจ้าของเพจไม่ได้อนุญาต จนได้รับความเดือดร้อนหรือรำคาญ ตัวอย่างข่าว รัฐบาลเร่งกวาดล้างมิจฉาชีพหลอกขายของออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊กมากสุด แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เอส ร่วมกับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และหน่วยงานอื่นๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการสอบสวน เอาผิดมิจฉาชีพออนไลน์คดีฉ้อโกงและหลอกลวงประชาชน โดยพบว่าตั้งแต่มกราคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องร้องเรียนผ่านสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง ส่วนใหญ่มาจากการซื้อขายของออนไลน์ อาทิ การสั่งซื้อของออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้า ได้รับสินค้าไม่ตรงตามโฆษณา ได้รับสินค้าชำรุด หลอกให้เซ็นรับพัสดุผิดกฎหมาย รับหิ้วของ ขายของออนไลน์แบบผ่อนชำระโดยตัดสัดส่วน การร้องเรียนมาจากการซื้อขายผ่านเฟซบุ๊กสูงสุดคิดเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก ครั้ง ในเว็บไซต์ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และอินสตาแกรม ส สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลในช่วงเดือนมกราถึงสิงหาคม พบว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการร้องเรียนปัญหาการซื้อขายทางออนไลน์เฉลี่ย สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเดือน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเฉลี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ครั้งต่อเดือน ทั้งนี้การกระทำดังกล่าวถือว่าเข้าข่ายความผิดกรณีฉ้อโกงต่อประชาชน เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ยังเป็นการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบเอ็ด ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่น โดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าว อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุข ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอีกด้วย นอกจากนี้สำนักคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการคมนาคมแห่งชาติ ยังทำงานร่วมกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกเครือข่าย เพื่อปิดกั้น เอส เอ็ม เอส ชวนการเล่นพนันหรือปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายอีกด้วย